สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังหา Data Table นะครับในการฝึกทำนะครับ เพื่อจะใช้ Data Table เนี่ยแสดงผลข้อมูลนะครับ เป็นตารางสวยงามนะครับ เป็น Responsive ด้วยนะครับ Modern Responsive นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็เข้ามาดูวิธีการนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือเขาได้แชร์โค้ดให้เราก๊อปวางไปทดสอบได้ด้วยนะครับเนี่ยพอเราเปิดเข้ามาแล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างจะมีคำว่าปุ่มเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วจะมีคำว่า source code GitHub นะครับท่านก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเรามีโค้ดตัวอย่างแบบนี้ก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ ก็สามารถก๊อปโค้ดเขาไปทำต่อได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นมี index ตรงนี้นะครับผมก็จะคลิกไปที่ index นะครับ แล้วก็ไปที่ raw นะครับ จากนั้นก็นะครับไป copy ข้อมูลเลยครับ Ctrl A Ctrl C นะครับ แล้วเราก็เตรียมนะครับฝั่งสคริปต์ของเราไว้เลยนะครับ ไปเปิดแอปสคริปต์ขึ้นมาสร้าง do get ไว้นะครับ จากนั้นก็ไปสร้างไฟล์ HTML ขึ้นมานะครับผมจะลองสร้างไฟล์ HTML นะครับ ก็พิมพ์คำว่า index ได้เลยครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็วางโค้ดทั้งหมดของเขาลงไปได้เลยแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กลับไปที่ GitHub เขาอีกครับไปดูในฝั่งของ JavaScript หรือ JS นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ครับนี่คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่สคริปต์นะครับ จากนั้นก็แค่นี้เองนะครับสคริปต์แล้วก็ Copy เลย Ctrl C นะครับ Ctrl C จากนั้นเราก็มาปรับนะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปสร้างไฟล์ใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็แค่ปรับเป็นสคริปต์ slash script แบบนี้ครับ แล้วก็ enter 1 ครั้ง แล้วก็ Ctrl V ลงไปแค่นี้เองนะครับ จากนั้นนะครับในฝั่ง JS นะครับ ตอนนี้ผม test อยู่ที่ไฟล์ test ผมจะเปลี่ยนเป็น index นะฮะ index นะครับ ก็กดบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับ เราก็มา refresh นะครับ ดูข้อมูลได้เลยครับนี่มาแล้วนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ เป็น responsive เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราทำการย่อหน้าจอย่อหน้าต่างมาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ มันก็จะปรับเป็น responsive นะครับ ก็จะมีปุ่มให้เราดูข้อมูลรายละเอียดอื่นๆนะครับ นี้ก็เอาไปพัฒนาต่อยอดได้เร็วนะครับ เพราะว่าเขามีตัวอย่างให้เราแล้วนะครับ เราแค่สร้างตัว do get ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาโค้ด index มาวางนะครับ พวก JS อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปก๊อปจาก data table อีกอย่างเงี้ยนะครับชีตก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปต่อยอดก็คือเป็นการทำดึงข้อมูลมาจากชีตนะครับ ไปดึงข้อมูลมาจากชีตอย่างตัวอย่างเนี้ยนะครับ ไปดึงข้อมูลมาจากชีตดึงข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็เอามาแสดงผลนะครับ พวกตารางพวกนี้เราก็ใช้แบบ auto เอานะครับ ให้มันเป็น ตัวคอลัมน์อัตโนมัตินะครับ เราก็ไม่ต้องมาวางข้อมูลแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งได้ทำคลิปสอนไว้หลายคลิปอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาโค้ดอยากพัฒนาในเรื่องของ Data Table นะครับ ก็ลองไปทำตาม คลิปนี้ดูนะครับ เขาแชร์โค้ดด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับ Credit นะครับสำหรับ Dave เรเซนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับที่เอาโค้ดมาแชร์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ